ตบลูกเทพ เบิกเนตร อีปะอีถูอีปะอีถีถีถีปะอีถูอีปะอีจืดจืดจืด อ้าวลุกมา การ อ้าวกันอะไรวะ โอ้ ลูกเทพอืม ลูกเทพ เห็นไหมลูกเทพ โอ้ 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 บ๊ายบาย
กินลูกกินข้าว กินข้าว มันไม่กินหรอก กินเร็วๆ มันจะกินไม่กิน
กิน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 อ่ะไม่กินไม่กิน ไม่กิน ไม่กินเด้อเอาเอาเอาคำสุดท้ายคำสุดท้ายเร็วเร็วเร็วอ่ะไม่กินไม่ไม่ไม่กินไม่กิน แม่งเลี้ยงยากเว้ย กินกินกินไม่กินไม่ ไปกลับ
กินเบียร์ กินเบียร์กินเบียร์กินเบียร์
หกเนี่ยฮะ
ตบตบ
ตบตบ
เป็น
เด็กเป็นเล็กหัดกินเบียร์
กินเบียร์ แม่งเนี่ยเบียร์
เอาใหม่เอาใหม่
แล้วเธอใส่ใส่แตก ไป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 นอนไป
นอนโยน
เมาแล้ว หมดสภาพ